สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวตัวละครปลดเลเวล เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ได้รับการ rework ของตัวคาดาสนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลา เราก็มาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะครับ สำหรับตัวคาดาสนะครับ ก็ เรามาดูกันที่รายละเอียดตัวละครก่อนนะครับ ก็เริ่มจากเกราะฟ้านะครับ สำหรับเกราะฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้งานคาดาสเป็นตัวหลักในการลงทีมนะครับ แล้วต้องการรีด damage ให้ได้สูงสุดเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องทำเกราะฟ้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่ไม่ได้อวยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใส่แค่เกราะลูเฟเนียก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าที่เห็นผมทำฟ้าเนี่ยคือผมอวยเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ต่อมาเรามาดูกันที่ type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของคาดาสเนี่ยจะเป็น damage กายภาพระยะใกล้นะครับ นี่นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมแนะนำอันแรกนะครับก็คือ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ อ่าสำหรับ Boost เนี่ยมันจะเป็นคำว่า up ข้างหลังนะครับ สำหรับ boost ของคาดาสเนี่ยเพิ่ม Max Brave กับเพิ่ม Attack นะครับอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ สาม อันก็จะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะใส่ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนล้วนๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Passive อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวนะครับ ก็ดูตามรูปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มดูรายละเอียด skill นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ debuff ก่อนนะครับ แล้วก็ Special Buff ของคาดาสนะครับ ซึ่ง Special Buff กับ debuff ของคาดาสทั้งสองอันนี้นะครับ มันจะ combo กันนะครับ สำหรับ debuff F อันนี้นะครับ จะมีขั้นสูงสุดที่ขั้น ห้า นะครับ แล้วก็ความสามารถของ Special Buff คาดาสนะครับ จะคิดตามจำนวนขั้นของ debuff ที่ตัวคาดาสไปโจมตีนะครับ สำหรับความสามารถของ Special Buff นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ Debuff ขั้นหนึ่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และขั้นที่ห้านะครับ เจ็ดสิบเปอร์ ซ็นต์ ความสามารถที่สองนะครับ เพิ่ม เอช พี Damage นะครับ ขั้นหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นสาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขั้นที่ห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนความสามารถที่สามนะครับ เด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขั้นที่ห้านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ ขั้นที่หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สองนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สามนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขั้นสุดท้ายนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิด อ่า debuff เนี่ยมันอยู่ที่ขั้นห้านะครับ ตัวคาดาสนะครับ จะทำการโจมตีซ้ำนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ อันนี้ก็เป็นผลของการ combo กันระหว่าง debuff และ special buff นะครับ สำหรับการโจมตีซ้ำเนี่ย จะทำการตี Brave นะครับจำนวนหกฮิตแล้วก็ตีเลือด โดยจะโจมตีแบบนี้อีกสองครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นความสามารถในการโจมตีเสริมของคาดาสนั่นเองนะครับ เราก็มาต่อกันที่รายละเอียด skill กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก skill หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวคาดาสเนี่ยเมื่อเริ่ม turn แรกนะครับ จะได้ใช้ skill ฟรีนะครับ สำหรับ skill หนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวนสี่ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสามครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ ส่วน damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวคาดาสจะทำการแปะ debuff F นะครับจำนวนสี่ turn พร้อมกับเพิ่มขั้นของ debuff F นะครับจำนวนหนึ่งขั้น ส่วนตัวคาดาสเองนะครับจะได้รับ buff L นะครับจำนวนหก turn นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill สองนะครับ สำหรับ skill สองนะครับ จะทำการตี Brave นะครับจำนวนหกฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสามครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ เป้าหมายหลักนะครับ จะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff F ให้กับเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ สี่ turn พร้อมกับเพิ่มขั้นของ debuff F นะครับ อีกสองขั้น ส่วนตัวคาดาสเองนะครับ จะได้รับ buff L นะครับจำนวนหก turn เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูการโจมตีซ้ำนะครับ หลังจากที่ debuff เป็นขั้นห้านะครับ อ๋อ ผมลืมไปว่าจะต้องให้คาดาสโจมตีตอนที่เป็นขั้นห้านะครับ ไม่ใช่เพิ่มขั้นห้าแล้วมันจะตีซ้ำนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff จาก skill หนึ่งและ skill สองก่อนนะฮะ ก็คือ buff L อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ buff L นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Max Brave หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า Int Brave สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ อย่างสุดท้ายนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ย ก็คิดจากค่า Int Brave นะครับ อันนี้จะเป็นความสามารถของ buff จาก skill หนึ่งและ skill สองนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความสามารถของ Debuff F นะครับ อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ Debuff F นะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวคาดาสเนี่ยจะสามารถขโมย Brave ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ขั้นที่สองนะครับ ลดค่าพลังป้องกันนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนขั้นที่สามนะครับ ลดค่า Attack นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขั้นที่สี่นะครับ ลดค่าพลังป้องกันสำหรับการโจมตีด้วย damage กายภาพนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้านะครับ เมื่อคาดาสโจมตี monster ที่มี debuff F ขั้นห้า จะทำการโจมตีซ้ำอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ debuff F นะครับ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู skill อี เอ็กซ์ กันนะครับ สำหรับ skill อี เอ็กซ์ นะครับ จะทำการลด Brave monster ทุกตัวนะครับ ให้เหลือศูนย์ ไม่ว่ามอนจะมี Brave เก้าหมื่น หลังจากที่เรากด skill อี เอ็กซ์ นะครับ จะทำการลด Brave เหลือศูนย์ทันทีนะครับ แล้วก็ อันดับต่อมานะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ย ก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีเนี่ย จะทำการตี Brave หมู่นะครับ จำนวน ห้า ฮิต แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ย ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการลบ buff เป้าหมายนะครับจำนวน สอง ช่องนะครับ แล้วก็ทำการแปะ debuff S และ debuff F นะครับจำนวน สี่ turn พร้อมกับเพิ่มขั้นนะครับ หนึ่ง ขั้น และนะครับและ ทำให้ debuff ทั้งหมดของคาดาสนะครับ เป็นกรอบทองนะครับ ส่วน ตัวคาดาสเนี่ย turn ต่อไปใช้ skill ฟรีนะครับ เดี๋ยวดูบอสตัวนี้นะครับ debuff อันนี้เนี่ยเป็น debuff ที่ผมใส่ sphere ของแม่นางอันทิมิเซียนะครับ ความสามารถของ sphere นี้เมื่อคาดาสโจมตีติด Critical Hit นะครับ จะทำการแปะ debuff ลดค่าพลังป้องกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่คาดาสกด skill E ไปแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไร นี่นะครับ การโจมตีซ้ำอย่างที่บอกนะครับ เห็นไหมครับว่า debuff ที่แปะโดยคาดาสนะครับ จะเป็นกรอบทองทั้งหมดเลยนะครับ เฉพาะ debuff ของคาดาสตัวเดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill อ๋อก่อนที่เราจะดู skill หกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราดูอ่า debuff จาก skill อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ ก็คือ debuff Stigma อันนี้นะครับ สำหรับ debuff S นะครับ ความสามารถอย่างแรกนะครับ มีผลของ Zap นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคำแปลของผล Zap นะครับ ก็คือเมื่อ monster ได้ turn นะครับ monster ตัวนั้นนะครับ จะโดนลด Brave ตัวเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคิดจาก Max Brave ของตัว monster ตัวนั้นนะครับ ส่วนความสามารถที่สองนะครับ ลดค่า Attack นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับ เพิ่ม Brave Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Debuff S นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็มาดู skill หกสิบห้า นะครับ สำหรับ skill หกสิบห้า เนี่ยจะมีสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนของการโจมตีและส่วนของเพิ่มความสามารถ การโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave สี่ hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff F นะครับจำนวน สี่ turn และเพิ่มขั้นของ debuff F นะครับ ให้เป็น ห้า ขั้น ห้า ทันทีนะครับ ส่วนความสามารถที่ให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาก็จะเป็น skill สุดท้ายนะครับ ก็คือ skill LD นะครับ สำหรับ skill LD นะครับ จะทำการตี Brave นะครับจำนวน สาม ฮิตแล้วก็ตีเลือด เป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด หก ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ ส่วนเป้าหมายนะครับ จะโดนแปะ debuff F นะครับจำนวน สี่ turn และทำให้ debuff F นั้นเป็นขั้น ห้า ทันทีนะครับ ส่วนตัวคาดัสเองนะครับ จะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน สิบสอง turn นะครับ นี่นะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆก็มีเท่านี้นะครับ เราก็มาดูความสามารถของ Core Ability ของคาดาร์กันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคอเงินนะครับ สำหรับคอเงินและคอทองนะครับ จะไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีและทำการแปะ Debuff F ให้กับ monster นะครับ สำหรับคอเงินนะครับ นี่นะครับ จะทำการแปะ Debuff F นะครับ ตัวเป้าหมายเนี่ยจะเป็นขั้นสี่นะครับ ส่วนตัว ข้างๆจะเป็นขั้นหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็น ตัวคอทองนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายมาตัวที่ตัว B นะครับ ก็จะออกมาโจมตีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าตัวคอทองนะครับ จะทำให้ monster เป้าหมายที่เราเลือกนะครับ debuff F กลายเป็นขั้นห้าทันทีนะครับ แล้วก็ ตัวข้างๆก็จะเป็นขั้นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ debuff ตัวคาดาร์และ Core Ability นะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นคาดาร์เบื้องต้นนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่นคาดาร์นะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเลือก monster ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ในการทำ debuff F ให้เป็นขั้นห้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวคาดาร์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องโจมตี monster ที่ debuff F เป็นขั้นห้าเท่านั้นนะครับ ถึงจะแสดงประสิทธิภาพของตัวคาดาร์ได้สูงสุดนะครับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้อง อ่าเรียกว่า build stack ของ debuff ใหม่นะครับ อย่าง turn แรกของคาดาร์อันนี้นะครับ ผมแนะนำให้กด skill หกสิบห้า ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ debuff ของคาดาร์เป็นขั้นห้าเลยนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับว่าพอเป้าหมายที่เราเลือกเนี่ยเป็นขั้นห้าปุ๊บ ตัวข้างๆจะเป็นขั้นหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ turn ที่สองของคาดาร์ก็แน่นอนครับ กด skill อี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ เพราะว่าเกรด อี เอ็กซ์ เนี่ยมันเต็มแล้วนะฮะ มันเต็มอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ในกรณีที่นะครับเราอยากจะเปลี่ยนเป้าหมายโจมตีเป็นบอส B นะครับ ผมขอแนะนำให้เปลี่ยนหลังจากที่เรากด skill อี เอ็กซ์ ไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัว skill อี เอ็กซ์ เนี่ยหลังจากที่เรากดแล้วเราจะใช้ skill ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ นั่นทำให้เราเนี่ยสามารถกด skill หกสิบห้า เพื่อทำให้ debuff ของตัว B เนี่ยเป็นขั้นห้าได้เลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ ทีนี้ก็เล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ เวลาเราจะเร่งเกจ อี เอ็กซ์ ให้เต็มก็กด skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้นะครับ ถ้าเกิดต้องการตีเป้าหมายหมู่ก็กด skill หนึ่ง ถ้าเราต้องการตีเป้าหมายเดี่ยวก็กด skill สองนะครับ ส่วน skill LD เอาไว้ต่อ buff อ่า special buff อันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากกดก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เราสามารถกดได้ตามหน้างานได้เลยนะครับ นี่นะฮะ วิธีการเล่นคาดัสจริงๆก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเรารู้หลักนะครับ ตัวคาดัสเล่นง่ายมากๆนะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็โจมตีเป้าหมู่ก็กด skill หนึ่งไปนะครับ แค่นี้เลยนะฮะ ไม่มีอะไรมากมาย สำหรับวิธีการเล่นคาดัสเบื้องต้นก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวคาดาร์ปลดเลเวล เก้าสิบ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ